นะครับ นี่ก็เป็น วิธีการเก็บรักษา ท่อนพันธุ์นะครับ ของพรานบ้านๆนะครับนะที่เรานะครับ เก็บไว้ เก็บไว้ทุกปีนั่นแหละครับนะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆท่อนพันธุ์สวยๆเยอะเลย สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับ วันนี้ ผมพรานบ้านๆครับผมนะเราก็ นะครับ เมื่อเช้าเราก็ไป นะครับ เอาท่อนนะครับ เอาต้นมันสำปะหลังนะครับ ที่เราตัดออกจากไร่นะครับ มาเก็บรักษาไว้ นะครับ เพื่อจะเอาไปปลูกนะครับ ที่ไร่นะครับ ที่ผมไปไถไว้วันก่อน นะครับ เนี่ยเราก็ตัด มาไว้ที่บ้านแล้วครับนะเราตัดเสร็จ นะครับ เราเอาหัวมันสำปะหลังนะครับ ไปขาย แล้วก็เราก็ เก็บท่อนพันธุ์ครับนะ ตัดเอาท่อนพันธุ์นะครับ มาเก็บไว้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ การตัด แล้วก็การมัดแล้วก็การเอามาเก็บรักษานะครับ เพื่อนๆ ในพรานบ้านๆจะ พามาชมครับผม เนี่ยเพื่อนๆนะครับ เรามาดู นะครับ วิธีการตัดนะครับ นะครับ แล้วก็ เนี่ยจะตัด นะครับ ตัดต้นแล้วก็ตัดปลายนะครับ ตัดปลายนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเราตัดนะครับ ให้พ้น ยอดเขียวๆนะครับ นี่นี่ถ้ามีสีเขียวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเหี่ยวลงมานะครับ เนี่ย มันไม่ยังไง อันนี้ก็ปลูกไม่ได้นะครับเนี่ยหักออกเลยก็ได้นะครับ ยังไงยังไงมันก็ต้องเหี่ยว นะ เนี่ยการเก็บรักษา นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บไว้ที่โล่งๆนะครับ นะ เนี่ยเก็บไว้ที่โล่งนะครับ เก็บไว้ที่โล่งเพื่อป้องกันเพลี้ยนั่นแหละครับนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟนะครับนะมันจะลงเยอะ นะครับ ถ้าเราเก็บไว้ที่ร่ม นะเวลาฝนตก ถ้าฝนตกลงมาปุ๊บนี่เพลี้ยจะขึ้นทันทีนะครับ เนี่ย การเก็บรักษาเราเก็บไว้ที่โล่งนะครับนะ ที่ร่มที่ต้นไม้นะครับ มีต้นไม้เราไม่ต้องเก็บรักษาไว้นะครับนะเอาไว้ที่โล่งๆครับ ที่โล่งแจ้งนะครับ เพื่อจะได้ป้องกันเพลี้ยนั่นแหละครับนะเราก็เอามาเก็บไว้นะครับ ก็ระยะการเวลาการเก็บก็เก็บได้นานนะครับนะ สามสี่เดือนก็เก็บได้ครับ ถ้าเราเอาไว้ที่โล่งแต่ถ้าเอาไว้ที่ร่มๆนะครับ เดือนเดียวนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดู นะ เนี่ยเพลี้ยแป้งนะครับ เพลี้ยแป้งเพลี้ยจะมาปิดตานะครับนะ จะปิดตาท่อนมันสำปะหลังของเรานะครับ จะทำให้ต้นมันไม่งอกนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตัดมาไว้ ตัดไว้แค่สี่ห้าวันก็งอกแล้วครับ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเราตั้งนะครับ เนี่ย เวลาเราตั้งนะครับ นะ ให้รากมัน นะครับนี่ให้โคนต้นมันถึงดินนะครับนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเราให้โคนรากมันถึงดินนะครับเพราะว่า พื้นที่เราก็ไถนะครับไถเรียบร้อยแล้วค่อยเอามาตั้งไว้นะครับ เนี่ยตั้งไว้ให้ให้ละให้ ต้นมันถึงดินนะครับนะถ้าถึงดินเดี๋ยวเวลากลางคืนนะครับมันก็จะดูดความชื้นนะครับ ดูดความชื้นขึ้นไปหล่อเลี้ยงนะครับลำต้นเองนะครับแล้วเขาก็จะมางอกนะครับเนี่ยงอกใบอยู่ข้างบนเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมของพันธุ์บ้านๆจะเก็บไว้นะครับ ที่โล่งแจ้งอันนี้เราก็ เก็บไว้ไปปลูกนะครับที่ ของพันธุ์บ้านๆไถไว้นั่นนะครับนะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมนี่ท่อนพันธุ์สวยๆเลยครับ นะ เนี่ย นี่นะครับคือวิธีการเก็บรักษานะครับแล้วก็นะครับเก็บไว้สักหนึ่งเดือนเราก็มาฉีดฮอร์โมนกันเพลี้ยนะครับ เพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งนะครับ เยอะครับ นะถ้าเราเก็บไว้ นะครับที่โล่งๆก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับจะเก็บไว้ได้นาน เนี่ยเพื่อนๆนี่ต้นสวยๆนะครับ นี่ ผ่านบ้านๆก็เพิ่ง นะครับ ยกมาจากไร่นะครับเมื่อเช้านี้ เนี่ยก็เพิ่งตั้งเสร็จครับ เห็นไหมเพื่อนๆเยอะ สวยๆเลย นี่นี่ครับ นี่ก็เป็นนะครับวิธีการเก็บท่อนพันธุ์ ของ ผ่านบ้านๆครับผมนะเพราะว่าเราปลูกกันทุกปีครับ นะปลูกกันทุกปีการเก็บรักษา นะครับ ต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับนะ ของผ่านบ้านๆก็จะปลูกนะครับนี่ เราตัดกันช่วงกุมภานะครับเราก็จะไปปลูกกันช่วง นะครับ พฤษภานู่นนะครับเราต้องเก็บระยะระยะการเก็บนะครับประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ ก็รอฝนอย่างเดียวนะครับนะ เราก็ นะครับเก็บตั้งแต่กุมภามีนา เมษานะครับ แล้วเราก็จะไปปลูก พฤษภานะครับเพราะว่าพฤษภานี่ฝนจะตกเยอะ นะครับเราก็จะปลูกกันช่วงเดือนพฤษภานะครับนะเพราะว่าฝนตกเยอะเนี่ย ท่อนพันธุ์สวยๆนะครับ นะ ก็ส่วนมากนะครับจะเป็น พันธุ์ ซี เอ็ม อาร์ นะครับนะที่ของพันธุ์บ้านๆปลูกอยู่นะครับตามไร่ตามสวน นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็นะครับก็ถือว่าเป็นแนวทางในการเก็บท่อนพันธุ์นะครับอ่ะใต้ร่มไม้นะครับ ห้ามเลยนะครับนะใต้ร่มไม้นี่ นี่ห้ามเลยนะครับ เพราะว่านะครับ เพี้ยแป้งนะครับเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆนี่มันก็ยังมีมาเห็นไหมพี่ นี่นี่เพี้ยแป้งครับนี่ เพี้ยแป้งเข้ามาแล้วนี่มีต้นหนึ่งเห็นไหมนี่เพื่อนๆนี่เพี้ยแป้งเต็มเลยเดี๋ยวเรา ก็จะเอายามาฉีดนะครับ นะ เนี่ยอันนี้จะเป็นเพี้ยแป้งนะครับเนี่ยเห็นไหมที่มันขึ้นอยู่ต้น อยู่ในท่อนพันธุ์นะครับ เดี๋ยวเราเอายามาฉีดกันเพี้ยนั่นแหละครับ นะครับเดี๋ยวเพี้ยก็ จะหนีนะครับ นะถ้าเอาเอาไว้ที่โล่งแจ้งนะครับแสงแดด ก็ ที่มีแสงแดดนั่นแหละครับนะไม่ไม่ตายนะครับนะเราเอาไว้ที่โล่งแจ้ง นะครับท่อนพันธุ์ของเราก็จะไม่ตาย นะเพราะว่าเราเอารากตั้งไว้ในดินอยู่แล้วนะครับว่า มันสำปะหลังนะครับชอบอยู่ที่โล่งแจ้งอยู่แล้วครับ นะถ้าอยู่ที่ร่มนะครับที่ร่มมีต้นไม้ นะครับ เพี้ยแป้งเพี้ยไฟก็จะเยอะหน่อยนะครับเวลาเราปลูกเหมือนกันนะครับนะส่วนมากแถวใต้ร่มไม้นะครับต้นไม้ใหญ่ๆจะไม่ค่อย โตนะครับเพราะว่านะครับใบไม้อะไรปกคลุมนะครับทำให้ มันสำปะหลังของเรานะครับ ไม่ค่อยงามไม่ค่อยเจริญเติบโตนั่นแหละครับนะแต่ถ้าตรงไหนที่โล่งแจ้งนะครับต้นมันของเรา ก็จะเจริญเติบโตได้ดีครับนะ อันนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์นะครับที่เรามาเก็บรักษาไว้นะครับเราเก็บรักษาไว้ประมาณ สามสี่ เดือนนะครับกว่าจะได้ปลูกนะครับนี่ เราตัดกันมาตั้งแต่กุมภา เราไปปลูกพฤษภาเลยนะครับ เนี่ยก็เป็นท่อนพันธุ์ของพันธุ์บ้านๆครับผม นะแล้วก็วิธีการเก็บรักษานะครับนะที่เรามัดเนี่ยเพื่อนเห็นไหมฟางเนี่ยฟางที่เรามัดนะครับ เราตัด เราก็จะมัดรวมกันอย่างนี้ครับนะ เรามัดรวมกันอย่างนี้ก็เพื่อสะดวกนะครับ สะดวกในการยก นะครับยกขึ้นรถยกไปยกมานะครับเพราะเราจะเอายกขึ้นรถ แล้วก็เอาลงมาตั้งนะครับเพราะว่าเราเอาออกจากไร่นะครับเราเก็บไว้ที่ไร่ก็มันจะนะครับเวลาเราไถ นะครับมันจะเยอะ นะครับมีแต่ ท่อนมันสำปะหลังเราก็เลยต้องยกกลับมานะครับเพื่อสะดวกในการ ตัด นะครับตัดแล้วก็เอาไปแช่น้ำ นะครับเพราะน้ำเราก็ไม่ต้องขนไปนะครับเราเอามาตัดที่บ้านเราเลยนะครับที่บ้าน แล้วก็แช่น้ำแช่อะไรนะครับเพื่อจะได้นำไปปลูกต่อไปนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการเก็บรักษาเนี่ยดูเพื่อนๆเยอะเลยอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เราเอามานะครับเรายังไม่ได้ขุดอีก นะครับเพราะว่า ของผัดบ้านๆนี้ก็จะปลูกประมาณ นะครับสิบกว่าไร่อยู่ครับนะ แล้วก็นะครับทำเป็น นะครับอาชีพ ของทางบ้านเลยครับนะการปลูกมันสำปะหลังนะครับเพราะว่าเราปลูกกันทุกปี นะครับ เนี่ยสวยๆสวยๆเพื่อนๆนอ ลูกสาวผม <laughs> น้องปันปันนะครับตื่นเช้ามา มาเล่นกับพ่อด้วยนะครับ พ่อ ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว วันนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ต้นมันสำปะหลังสวยๆนี่นะครับก็เป็นวิธีการเก็บรักษานะครับท่อนพันธุ์ ของ นะครับพันธุ์บ้านๆนะครับก็ นะครับเพื่อนๆนะวันนี้ ผมก็พาเพื่อนๆมาดูท่อนพันธุ์นะครับ ของพันธุ์บ้านๆที่เรานะครับเก็บรัก เก็บรักษาไว้เพื่อจะเอาไปปลูกนะครับที่ไร่ นะครับที่เราไถไว้นะครับก็รอแต่ฝน นะครับถ้าฝนตกมาแล้วก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับเนี่ยเราเก็บท่อนพันธุ์มาไว้แล้ว นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับนะถ้ามีคลิปดีๆสาระดีๆนะครับเดี๋ยวพรานบ้านๆก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆของเรานะครับได้รับชมรับฟังนะครับเพื่อเป็นสาระนะครับคลิปไหนมีประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ